สวัสดีครับ มาสรุปผลฟุตบอลโลกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่านะฮะ ก็ถือว่าเป็นวันที่ 2 ต่อเนื่องเลยที่ทีมจากเอเชียนะครับผมสร้างเซอร์ไพรส์นะครับผมในการที่เอาชนะทีมระดับโลกฮะเมื่อวันก่อนซาอุฮะ ช็อกโลกในการเอาชนะอาร์เจนไปแล้ว 2-1 ฮะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาญี่ปุ่นฮะก็ช็อกโลกอีกครั้งหนึ่งฮะเอาชนะทีมชาติเยอรมันไป2-1 เช่นกัน แล้วก็เยอรมันก็ขึ้นนำไปก่อนจากจุดโทษของทางอินคายกูโดกันครับแบบเดียวกับที่เมสซี่ยิงให้อาร์เจนขึ้นนำไปก่อนเลยฮะแต่ว่าก็ต้องบอกว่าจริงๆเกมแรกครึ่งแรกเนี่ย เยอรมันเนี่ยโอ้โหครองเกมเหนือกว่าญี่ปุ่นค่อนข้างมากญี่ปุ่นคือเน้นเกมรับแล้วก็รอสวนกลับเท่านั้นเองซึ่งก็ทำโอกาสได้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ฮะก็เป็นเยอรมันนี่แหละที่คุมเกมเหนือกว่าหาโอกาสทำประตูได้อย่างต่อเนื่องแต่ทำได้แค่ประตูเดียวจากจุดโทษด้วยซ้ำแล้วพอมาในครึ่งหลังเรียกได้ว่าเป็นหนังคนละม้วนเลยญี่ปุ่นลงมาแบบใจสู้เปิดหน้าแรกแบบไม่มีอะไรจะเสียนะฮะแล้วก็ตัวสำรองที่ส่งลงมาไม่ว่าจะเป็นอาซาโนะริสึโดอันทาคุมิมินามิโนะไอเจ้ามิโตมะของไบรตันก็โอ้โหช่วยกันทำให้เกมรุกเนี่ยมันดูมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะแล้วก็ ทางญี่ปุ่นเองดันเกมรุกเนี่ยเข้าไปในแดนของเยอรมันและเยอรมันก็คือสุดท้ายด่านก็แตกจนได้นะฮะโดนไอ้เจ้าริสึโดอันครับยิงประตูตีเสมอแล้วก็เป็นทางอาซาโนะที่ ได้บอลเปิดจากผู้รักษาประตูนะฮะแล้วก็กองหลังของเยอรมันเบียดยังไงก็ไม่รู้โอ้โหตัวก็ใหญ่กว่าเบียดไม่อยู่สุดท้ายโดนอาซาโนะยิงมุมแคบเบียดเสาแรกเข้าไปทำให้ญี่ปุ่นคว้า3แต้มไปได้ครับคือต้องชมเลยว่า จิตใจของนักเตะญี่ปุ่นแม่งสุดยอดจริงผมเนี่ยดูนัดนี้เพื่อเชียร์ญี่ปุ่นโดยเฉพาะเลยซึ่งญี่ปุ่นก็ไม่ทำให้แฟนบอลทั่วโลกเนี่ยผิดหวังเลยทีเดียวนะฮะส่วนผลคู่อื่นครับก็มีโมร็อกโกเสมอกับทางโครเอเชียไป 0-0 นะสเปนก็ ผมนี่เอาใจช่วยทีมอื่นที่ไม่ใช่สเปน อคติชิบเป๋งเลยเพราะว่าไม่ยอมดึงเดเกอาไปติดทีมชาตินะแต่ก็ต้องบอกสเปนก็สมชื่อฮะโชว์ฟอร์มโหดแล้วถล่มคอสตาริกาไป 7-0 โอ้โหยังโหดยิงตั้งแต่ต้นเกมยันแบบก่อนจบเกมเลยคือแบบยิงรัวๆเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่สุดยอดนะผมนั่งดูไฮไลท์ตะกี้ ยิงแต่ละลูกนี่ยอมใจนะแล้วก็คอสตาริกาเนี่ยไม่มีโอกาสเลยคือแบบรูปแบบเกมนี่ฟอร์มในเกมนี่โอ้โหสเปนเหนือกว่าเยอะนะฮะก็ เป็นอีกหนึ่งทีมที่ลุ้นแชมป์โลกได้เลยสเปนนะส่วนเบลเยียมครับก็เฉือนเอาชนะแคนาดาไป 1-0 นะโดยที่เกมนี้เนี่ยแคนาดาจริงๆก็มีโอกาสขึ้นนำด้วยนะได้จุดโทษแต่ว่าอัลฟองโซเดวี่ครับแบ็กจอมบุกของทางบาเยิร์นมิวนิกยิงไม่เข้านะฮะก็เลยทำให้สุดท้ายแล้วเป็นมิชิบาโชยี่ครับมายิงประตูชัยให้เบลเยียมคว้า3แต้มไปได้ครับเดี๋ยวไปดูตารางคะแนนกันนิดนึงนะเริ่มที่กลุ่ม E ครับอันดับ1แล้วก็2เป็นสเปนกับญี่ปุ่นเก็บไปทีมละ3คะแนนนะแต่ว่าสเปนนำไปจ่าฝูงของกลุ่มด้วยประตูได้เสียที่โอ้โหบวกไป7ลูกนะส่วนเยอรมันกับคอสตาริกาก็ยังไม่มีคะแนนนะฮะในขณะที่กลุ่ม F นะอันดับ1ก็เป็นเบลเยียมเก็บไป3คะแนนอันดับ2กับ3เป็นโครเอเชียกับโมร็อกโกมีทีมละ1แล้วก็แคนาดายังไม่มีคะแนน ในขณะที่โปรแกรมฟุตบอลโลกในช่วงเย็นวันพฤหัสนี้นะฮะก็มี 4 คู่เหมือนเดิมครับก็มีกลุ่ม G นะฮะเตะตอน 5 โมงเย็นสวิตเซอร์แลนด์จะเจอกับทางแคเมรูนนะถ่ายทอดสดผ่านไทย PBS นะฮะแล้วก็คู่ 2 ทุ่มเป็นเกมในกลุ่ม H ครับอุรุกวัยครับจะเจออีกหนึ่งทีมตัวแทนจากเอเชียนั่นคือเกาหลีใต้ครับก็เดี๋ยวว่าจะนั่งดูคู่นี้เหมือนกันฮะมาดูกันว่าอีกหนึ่งตัวแทนจากเอเชียเนี่ยจะสร้างเซอร์ไพรส์ในวันนี้ได้อีกหรือเปล่าเพราะต้องบอกเป็นกลุ่มที่แข็งนะสำหรับกลุ่มของเกาหลีใต้ฮะก็ถ่ายทอดสดผ่าน True for You ฮะส่วนตอน 5 ทุ่มนะครับผมก็กลุ่ม H ครับอันนี้ก็เดี๋ยวคงต้องรอดูเป็นพิเศษนะฮะโปรตุเกสครับจะเจอกับทางกาน่าคือเนื่องด้วยจาก มีนักเตะแมนยูแหละมีดาโลกับบรูโน่ฮะแล้วเดี๋ยวรอดูว่าโรนัลโดมันจะได้ลงสนามหรือเปล่านะครับผมก็ถ่ายทอดสดผ่าน True for You เช่นกันนะครับแล้วก็คู่ดึกตอนตี 2นะฮะกลุ่ม G นะครับผมเป็นเกมระหว่างบราซิลครับจะพบกับทางเซอร์เบียถ่ายทอดสดผ่านช่อง 8 นะฮะเกมนี้ก็แฟนแมนยูของพวกเราก็ลุ้นแล้วกันว่าคาเซมิโร่เฟรดแอนโทนีอเล็กซ์เตเลสจะมีใครได้ลงสนามบ้างนะครับผมก็เป็น นัดส่งท้ายของเกมแรกนะครับผมในรอบแบ่งกลุ่มนะฮะแล้วก็เดี๋ยววันถัดไปก็จะเป็นนะเข้าสู่นัดที่ 2 ของรอบแบ่งกลุ่มแล้วนะก็เดี๋ยวคืนนี้ลุ้นกันแบบยาวๆครับน่าดูแทบทุกคู่เลยนะฮะก็ดูกันให้ตาแฉะตาโบกันไปเลยนะครับผม